เสร็จแล้วจ้าไส้กะหรี่ปั๊บ กะหรี่ปั๊บใส้ไก่นะคะ ใส่แครอทใส่มัน หอมหัวใหญ่ แล้วเนื้อไก่ลงไปแล้วก็ ผงกะหรี่ สองช้อนนะคะซีอิ๊วขาวน้ำตาล เกลือพริกไทย ปล่อยไว้ให้เย็นแล้วถึงจะห่อนะคะกะหรี่ปั๊บจะห่อด้วย แผ่นปอเปี๊ยะนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมจ้า ห่อเสร็จแล้วนะคะทุกคนไส้กะหรี่ปั๊บเมื่อวานนี้ ห่อเป็นสามเหลี่ยมค่ะทุกคนห่อเป็นสามเหลี่ยม นี่ก็เข้าแช่แข็งเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะเตรียมเก็บ ใส่ ช่องใส่ถุงห่อ นะคะทุกคนเห็นไหมเอ่ยขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ